คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วเลื่อนลงมาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกซ้าย เราก็จะทำการขยับแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเรามาทำการปรับระยะกันนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆไปทางรูปด้านขวามือและคลิกที่ระยะที่ 1.1 นะครับ แล้วใช้จุดคลิกเป็นตัวช่วยนะครับ แล้วก็คลิกขยับเมาส์ซูมเข้านะครับ แล้วไปที่ คลิกซ้ายที่จุดคลิกนะครับ ขยับไปทางด้านขวานะครับ แล้วพิมพ์จุด1เป็น 1.4 ก็จะเป็นเพิ่มไปอีกจุด3ครับ พิมพ์จุด3 enter ครั้งหนึ่ง แล้วกด escape เพื่อปลดจากการเลือกนะครับ เราจะได้ระยะที่ 1.4 นะครับ แล้วใช้คำสั่ง mirror เพื่อจะต่อเส้นนะครับ พิมพ์ mi space bar ครั้งหนึ่ง คลิกครอบที่ dimension เมื่อสักครู่นะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่ง หาจุดร่วมโดยเกิดจุด intersection นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งดึงขึ้นไปตรงๆนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง แล้วกด no ครับ ไม่ลบรูปเก่านะครับ แล้วเราใช้จุดคลิกเหมือนเดิมนะครับ คลิกซ้ายเลือกที่ dimension ที่เรา mirror มานะครับ ใช้จุดคลิกขยับนะครับ แล้วใช้ F3 เป็นตัวช่วยนะให้ตรงกับจุดของระยะที่ด้านล่างก็คือ 2.1 นะครับ แล้วคลิกซ้ายครั้งหนึ่ง เราจะได้ระยะที่ 0.7 แล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาเขียนตัวของ grid line นะครับ คือ grid line ตัวนี้นะครับ ที่รูปทางด้านซ้ายมือก็คือ grid line 7 และ grid line B นะครับ ซึ่งเราจะต้องเช็คคุณสมบัติของ grid line 7 นี้ว่าเป็นอะไรนะครับ ใช้คำสั่ง list พิมพ์ li space bar ครั้งหนึ่ง ตัวนี้นะครับจะเป็น box attribute ที่ box name นะครับ ชื่อก็จะอ่านไม่ออกนะครับแล้วเราดับเบิลคลิกเข้าไปก็คือตัว เป็นบล็อกของ attribute ด้วยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะทำการ copy มานะครับ เราจะทำ2แบบก็คือทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ เรา copy ตัวนี้มาพิมพ์ co space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายณจุดใกล้ๆนะครับ แล้วมารูปทางด้านขวามือนะครับ แล้วมาวางซ้ายครั้งหนึ่ง เราทำการระเบิดนะครับ โดยครอบคลิกซ้ายครอบที่รูปนะครับ แล้วใช้คำสั่ง ก็คือ explode นะครับ space bar ครั้งหนึ่ง ตอนนี้ครับวัตถุก็จะแยกกัน อันนี้จะเป็นตัวของ attribute อันนี้ก็จะเป็นของคลิกที่รูปวงกลมนะครับ พิมพ์ li space bar ก็คือวงกลม ธรรมดานะครับ และตัวนี้นะครับ ใช้คำสั่งเดิมเพื่อนๆสามารถ enter ได้ เราคลิกซ้ายที่เลือกเส้นนะครับ enter อันนี้ก็จะเป็นแค่ลายธรรมดานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับลาย layer dim นะครับ เราก็จะทำตามกันครับ เรามาเริ่มเขียนวงกลมของตัว หัว grid line นะครับ โดยวงกลมที่เรา copy มาเป็นตัวอย่างนะครับ พิมพ์ li space bar นะครับ ให้เพื่อนดู radius นะครับ radius ที่ 0.181 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนวงกลมนะครับ ใช้คำสั่ง circle นะครับ พิมพ์ c space bar ครั้งหนึ่ง ที่บรรทัด command เขาจะถามว่า ให้ใช้แทน radius เราพิมพ์ r space bar ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพิมพ์จุด181 enter ครั้งหนึ่ง